เอาละมาพูดถึงเรื่องโลกร้อน พูดซะให้จบทีเดียวเลยนะ ปรากฏว่า เรื่องโลกร้อนที่ไปประชุมกันที่ สกอตแลนด์เนี่ย มีเรื่อง หลายเรื่องที่เกิดขึ้นเรื่องแรกก็คือเรื่อง รัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงของเวียดนามไปกินสเต็กทองคำแล้วก็เป็นข่าวขึ้นมา จริงๆก็คงไปเที่ยวคุณเป็นรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงแห่งรัฐ กระทรวงกลาโหมคุณไปประชุมทำไม ปรากฏว่า มีอีกข่าวหนึ่ง ก็คือ ข่าวของ นายกเทศมนตรี บังเอิญข่าวมันประจวบกันครับ นายกเทศมนตรี มหานครลอสแอนเจลิสก็บินไปประชุมเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้ไปกินสเต็กนะอันนี้ไม่ได้ไปกินสเต็ก แต่บินไปประชุมเสร็จติดโควิดที่ผมบอกกับท่านไปเมื่อรายการวันเสาร์มั้งครับ วันเสาร์หรือวันพฤหัสนั่นนะติดโควิดกลับไม่ได้ครับ กลับไม่ได้ไปติดโควิดที่ ในที่ประชุมไม่รู้ใครเอาไปปล่อยประยุทธ์เอาไปปล่อยหรือเปล่าไม่รู้นะหรือว่าใครไม่รู้ ก็คือนายกเทศมนตรีนครลอสแอนเจลิส นายอีริกกาเซติ ติดโควิดยังกลับไม่ได้ครับตอนนี้ยังกลับไม่ได้เลยนะ ที่ผมรายงานข่าวท่านไปแล้วปรากฏว่า มีข่าวอีกอันหนึ่งในประเทศไทย จะกำลังจะบินไปประชุมโลกร้อนกับเขาด้วยเหมือนกันซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวเลยครับ รัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรเขาไปกับประยุทธ์โอเคนี่หน้าที่เขา ไอ้เจ้าป๊อไอ้ เริ่มตีเนี่ยนะลูกบรรหารเนี่ยไปกับประยุทธ์ไป ก็ตามหน้าที่แต่ไอ้นี่ไปทำไมอะครับ ไอ้สุทธิพงษ์ไอ้เก่งเนี่ย ปลัดกระทรวงมหาดไทยมันจะไปทำไม จะไปกับเมียครับ นี่คือสิ่งที่มันมีอยู่ในระบบราชการเรา คือการตรวจสอบแม้จะมีได้ แต่ว่า อำนาจของฝ่ายข้าราชการนี่มันเยอะเหลือเกิน ก็มีข่าวของ นี่ข่าว ลงหลายฉบับนะครับนี่เป็นข่าวของข่าวสดบอก ไอ้สุทธิพงษ์เนี่ย จะพาเมียไปประชุมโลกร้อนด้วย แล้วใช้เงินใคร ก็ใช้เงินภาษีประชาชนนะ แต่ไปไม่ได้เพราะมีดันเป็นโควิดก่อน นางวันดี ที่ผมเคยพูดว่าไอ้ปลัด กระทรวงตั๋วช้างคนเนี้ย ที่มันรับใช้คุณก้อยเนี่ย แล้วก็เลยได้ตั๋วช้างจากกระทรวงพัฒนา จากกรมพัฒนาชุมชนนี่ได้เป็น ปลัดกระทรวง นะฮะ เลยไปจะไปประชุม โลกร้อนกับเขาด้วย ก็คือหาเรื่องไปเที่ยวจะใช้งบประมาณนี่แหละไปเที่ยวจะพาเมียไปเที่ยว แล้วผมก็เคยบอกท่านไปแล้วว่า ไอ้เมียคนนี้ไม่ใช่เมียคนแรกนะ เป็นเมียที่อยากได้หน้าได้ตา ไปดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยเปิดโปงไปแล้วเนี่ยนะฮะ วันนี้เจ้าปลัดก็ออกมา แจ้งข่าวว่า แจ้งทำนี่ ออก เฟซบุ๊กชี้แจง เรียนทุกท่านที่เคารพคุณวันดีภรรยาผมได้ไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 ทางห้องแลบ โรงพยาบาลสมิติเวชเมื่อวานนี้ เพื่อใช้ผลสำหรับจะบินไปร่วมประชุม COP คือโลกร้อนเนี่ยนะชื่อย่อเขา ที่กลาสโก ได้รับทราบผลทางโทรศัพท์เมื่อเช้านี้ว่ามีผลเป็นบวกติดเชื้อโควิด ผมเป็นบุคคลใกล้ชิดกำลังเดินทางไปตรวจโรงพยาบาล จึงขอเรียนอภัยมาทุกท่านที่มาติดต่อ พูดเบี่ยงเบนไปซะอย่างเงี้ย แต่เรื่องที่สำคัญคือมึงไปประชุมทำไมฮะ มีหน้าที่อะไรฮะ นายกเขาก็ไปแล้ว แล้วคุณจะไปทำไมอีก เห็นไหมครับ ผมก็เลยถือโอกาสเก็บข่าวนี้มา แล้วปรากฏว่าการไปประชุม ของนายประยุทธ์ ก็อีกอ่ะ ก็ไป ปรากฏเป็นข่าวอื้อฉาวอีก ไปทำขายขี้หน้าอยู่ที่ <laughs> ไปทำขายขี้หน้าอยู่ที่ประชุม ขึ้นเวทีประชุมแล้วเงอะเงอะงะงะ ปรากฏว่า มีข่าว เวลาไปต้องมีสปีชต้องไปพูดสปีช นอกจากไปทำเงอะเงอะงะงะเซ่อซ่าแล้วบนเวทีแล้วเนี่ยนะ อย่างที่ผมให้ท่านดูข่าวเนี่ย ขึ้นไปแล้ว ก็ไม่รู้จะไปลงทางไหนยืนเก้ๆกังๆก็แปลก คนอื่นผู้นำเขาก็ขึ้นไปทักทายกับเจ้าภาพ นายกรัฐมนตรีอังกฤษ ทักทายแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็เดินลงไอ้นี่เดินไปแล้วก็เดินกลับไม่รู้จะลงทางไหน แสดงมันไม่ได้สังเกตดูไงว่าคนอื่นเขาขึ้นไปยังไง ประเทศไทยไม่ใช่ไปขึ้นเป็นคนแรกเมื่อไหร่หรอก เขาเรียงตามอักษรน่ะ ประเทศไทยก็อยู่ท้ายๆอยู่แล้วประชุมกันต้อง100 กว่าคน100 กว่าประเทศอะ ปรากฏว่า นอกจากไปทำเงอะๆงะแล้วยังไปใช้ สปีชที่พูดเนี่ย ไปลอกเลียนเขาอีกอันนี้ก็เป็นปัญหานะท่าน ไม่ใช่ว่าเรามาโจมตีนายประยุทธ์นะ คือประยุทธ์ เวลาไปเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศก็ต้องทำหน้าที่ให้อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ ทางโปรโตคอล กระทรวงการต่างประเทศเขาก็เป็นทำงานด้านต่างประเทศเขาต้องเตรียม speech ให้ ทีนี้ไอ้ speech เนี่ย ดันไปก๊อปปี้ของ speech ของโอบามา เมื่อวันที่โอบามายังเป็นประธานาธิบดีอยู่ ก็เลยกลายเป็นปัญหาสิ โลกสมัยใหม่เขาตรวจสอบได้ที่นายประยุทธ์นี่แสดงความหน้ามึนได้ดีเหมือนกันนะ ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น คือเขาธรรมดาคนเป็นนายกเนี่ยเขาต้องอ่านสปีชก่อน แล้วเขาต้องตรวจสอบก่อนว่าเฮ้ยมึงเอามายังไงยังไงยังไง ปรากฏว่าเรื่องนี้ ไม่ได้สนใจอะไรเลยก็ไปอ่านสปีช ปรากฏเป็นข้อความที่ ประธานาธิบดีโอบามาเขาเคยพูดไว้ เมื่อ 2-3 ปีเมื่อ4 ปีไม่ใช่3 ปีสิเมื่อ5 ปีก่อนอะ ที่มีการประชุมก็ไปพูดไว้ไอ้นี่ก๊อปเข้ามาเลย ปัญหาคือว่าใครเป็นคนเขียนสปีชให้ก็ต้องกระทรวงการต่างประเทศ หนังสือพิมพ์หลายฉบับลงข่าวนะครับ เนี่ยไอ้เบื้อกตู นี่สยามรัฐ เบื้อกตูเมินคนวิจารณ์ลอกคำพูดโอบามาบอกว่ากระทรวงการต่างประเทศแจงแล้วไม่มีปัญหา ชี้ผู้นำแต่ละประเทศอาจมีความคิดเหมือนกันได้ ดูมันน่าด้านๆเหมือนเนี่ย wording มันจะไปเหมือนกันได้ไงภาษาอังกฤษ ก็เลยเกิดลุมกันเละที่จะเป็นข่าว ปรากฏว่า คุณรัฐนะ เขาก็เลยมาเขียนวิจารณ์ให้ชัดดีเหลือเกิน ชัดดีเหลือเกิน คุณรัฐเขาเป็นอดีตทูต นะครับที่เขาเรียกทูตนอกแถวทูตนอกแถวเนี่ยคุณรัฐอัดสุนทรพจน์อัปยศลอกความคิดคนอื่นชี้มีคนอื่นแทรกแซง คือคุณรัฐนี่เขาเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศเขามีสายอยู่ในกระทรวงการต่างประเทศ เขาบอกมาว่า กระทรวงการต่างประเทศไม่ได้เขียน แต่มี ที่ปรึกษาของนายประยุทธ์เนี่ยเป็นคนมาดัดแปลง ไปเขียนเอง เขาบอกว่าคำพูดที่ไปลอก เอามานี้ปรากฏในสุนทรพจน์นี้ เป็นความอัปยศในระดับการประชุมระดับโลก มันได้ถูกบันทึกไว้ ท่านเข้าใจนะคือคำพูดของผู้นำนี่ก็จะบันทึกบันทึกบันทึก แล้วบันทึกแล้วไปตรงกับของโอบามาเนี่ย ไอ้เจ้าประยุทธ์มันก็หน้ามึนบอกไม่เป็นไรพูดตรงกันได้เพราะว่าคิดเหมือนกัน <laughs> เอาไม่เป็นไร คิดเหมือนกันเป็นยังไงครับ ปรากฏว่า BBC เขาก็เลยมาแหกหน้าคุณประยุทธ์อีก คุณไปประชุมโลกร้อนกับเขาเนี่ย อันนี้สหประชาชาติเขาจัดนะ ไม่ใช่อังกฤษจัดนะแต่เขาไปจัดที่สกอตแลนด์ ของสหประชาชาติ ปรากฏว่าหลักฐานยืนยันว่า ประเทศไทย ไม่ยอมลงนาม ใน105ประเทศที่เขาลงนามให้ยุติการตัดไม้ทำลายป่า ไปพูดซะเพราะเชื่อว่าจะปกป้องโลกร้อนอย่างนั้นอย่างนี้และสุดท้ายไม่ลงนามกับเขานะ ประเทศไทยเป็นหนึ่ง ในประเทศที่ไม่ยอมร่วมลงนาม ในการที่จะ ยุติการตัดไม้ทำลายป่า ผมถามหน่อยว่าวันนี้ในประเทศไทยยังมีป่าไม้ให้ตัดอีกเหรอ แล้วทำไมคุณ ถ้าไม่มีทำไมคุณไม่ลงนาม เพราะว่ายังมีสัมปทานปูนซีเมนต์ ที่อยู่ในป่า ที่เป็นกิจการของวัง ปูนซีเมนต์ไทยนั่นไง ที่นายประยุทธ์ ยังต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วย เพราะเวลาไปเปิด ภูเขา เอาภูเขาหินปูนมาทำปูนซีเมนต์นี่ มันต้องไปตัดไม้ทำลายป่าด้วยหรือเปล่าเรื่องนี้ นะครับ ถึงบอกว่า นี่คือสิ่งที่อาจารย์นิธิเอี่ยวศรีวงศ์บอกว่า ประเทศไทยผู้นำนี่มันกลวง คือมันไปพูดโก้ไปหมด แต่ว่าตัวเองนี่ ไม่ยอมลงนามร่วมกับเขา เอานะครับนี่คือเรื่องราวของโลกร้อนเอาซะทีเดียวให้จบหมดชุด